เป็นตัวยาใหม่ที่จะมีการใช้ในการรักษาโควิด
อืม
-19 ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นรูปแบบไหนครับ
เป็นรูปแบบวัคซีนของการพ่นจมูกค่ะ
Insert
เออ
โดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะสรุปสถานการณ์การระบาดของเชื้อโอไมครอนค่ะ
ครับ
ชี้ให้เห็นว่าการได้รับวัคซีน 3 หรือว่าเข็ม 3 หรือว่าเข็ม 4 เนี่ยอาจจะไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ แม้ว่าจะช่วยป้องกันความรุนแรงของโรคอย่างมีประสิทธิภาพ นั่นเป็นเพราะวัคซีนแบบฉีดจะไปกระตุ้นการผลิตแอนติบอดีในเลือด เพื่อต่อสู้กับเชื้อไวรัสที่เข้ามาในร่างกายแล้ว วิธีป้องกันที่ได้ผลมากกว่านะคะ น่าจะเป็นการป้องกันจุดที่ไวรัสจะเข้าสู่ร่างกาย ด้วยเหตุนี้จึงมีการพัฒนาวัคซีนรูปแบบต่างๆ จนนำไปสู่การผลิตวัคซีนแบบพ่นจมูกค่ะ ที่อาจจะกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่แท้จริงของสงครามโควิด-19 ค่ะ ผลการทดลองนะคะ แสดงให้เห็นว่าวัคซีนพ่นจมูกมีประสิทธิภาพในการกระตุ้นภูมิดีกว่าแบบฉีด ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ประชากรได้เร็วกว่า ลดการแพร่กระจายของเชื้อดีกว่า และยังใช้ได้ง่ายกว่า นักวิจัยเชื่อว่าวัคซีนแบบพ่นจมูกนี้นะคะ อาจเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันการติดเชื้อ สามารถป้องกันไวรัสได้ตรงจุด นั่นก็คือตรงเยื่อบุทางเดินหายใจ ซึ่งเป็นด่านแรกที่ไวรัสโคโรนาจะผ่านเข้าสู่ร่างกายค่ะ เปรียบเสมือนการวางทหารรักษาการที่ประตูเพื่อสกัดผู้บุกรุก เมื่อเทียบกับวัคซีนแบบฉีดที่เป็นการวางกองกำลังขับไล่ข้าศึกที่รุกล้ำเข้ามาถึงตัวแล้วค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะมีวัคซีนแบบพ่นจมูกที่อยู่ระหว่างการพัฒนาไม่น้อยกว่า 12 ตัวทั่วโลก ทั้งนี้นะคะถือว่าวัคซีนพ่นจมูกเนี่ยจะป้องกันพื้นผิวเยื่อเมือกของจมูกปากและลำคอ ซึ่งจะช่วยป้องกันการติดเชื้อและแพร่กระจายของไวรัสได้ดีมากกว่าวัคซีนแบบฉีดค่ะ
คือจริงๆต้องบอกนะครับว่าหลาย ๆ ประเทศมีการพัฒนาแล้วก็วิจัยในส่วนของวัคซีนในรูปแบบต่างๆ
อืม
เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเดิมแล้วเนี่ยวัคซีนแบบการพ่นจมูกเนี่ย
ค่ะ
ซุปเปอร์ซอส
ใช้เพื่อรักษาให้กับเด็ก
อืมค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าการฉีดวัคซีนให้กับเด็กเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างยากเพราะว่าเด็กเนี่ยอาจจะไม่ให้ความร่วมมือ
อืม ในการฉีด
ทีนี้ ถูกต้องทีนี้เนี่ยทางด้านของนักวิจัยต่างๆเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาต่อยอดนะในส่วนของวัคซีนที่จะเข้าถึงประชาชนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น